โอเคนะครับผมก็อยู่เกม ARK ก็วันนี้นะครับ <coughs> ก็รู้สึกว่าเข้ามาได้นะครับเป็นไรก็ไม่รู้ ขอเรียกเกม ARK แล้วกัน และ quest มันให้ทำอะไรผมไม่รู้ ผมอ่านอังกฤษไม่ออก โอเค ไม่เป็นไร นี่แหละหาเรื่องดิวโลไม่มีอะไรทำโอเคภารกิจวันนี้ก็คือสร้างบ้านนะครับ หาที่สร้างก่อน โอ้ไอเล็บยาวนั่นเหรอ ไม่กลัวหรอกแน่จริงก็มาดิอ้าวโดนโอ้เลือด5,000ปึ๊บปึ๊บเอายังไงเอายังไงไอ้เล็บโดนโดนโดนไอ้เล็บยาวอะตายอะไรวะเล็บยาวตายฟรีเลยเดี๋ยวผมฟาร์มไฟเบอร์ก่อนไอ้คอมปี้คอมปี้อะมึงน่ะคอมปี้คอมปี้มึงจะคอมปี้แคมปิ้งอะไรคอมปี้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 เออคอมปี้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 โอเคผมจะไม่ยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วหัวสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าน่าจะเหมาะหรือไม่เหมาะก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะครับโอเคครับผมได้ที่สร้างบ้านแล้วแล้วก็ครับไอ้นี่กันเลยอะไรวะพื้นเรียกว่าพื้นหรือเปล่าไม่รู้โอเคแล้วขอฟาร์มไฟเบอร์ก่อน แล้วมันต้องใช้อะไรนะ ไฟเบอร์ 10 15 อีก 5นะครับผม โอเคได้แล้วแล้วก็ ฟางนะผม ไม่ฟันไม่โดนอ่ะ ก็ตอนลงถ้ำลาวานะครับไม่ได้อัดให้ดู แล้วก็ขาดไม้อีก5มาวิ่งไปตัดตรงนั้นนะครับ ตัดแปะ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  แปะโอเคหักแล้ว ก็คือผมไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวนะครับไอเล็บยาวก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่าผมมีหน้าไม้ damage เกือบ700นะครับนี่606 696พูดผิด นี่นะเป็นอะไรที่แรงมาก เอาไว้ตรงไหนดีนะ นี่เดี๋ยวนะมันตรงไหม ขอดูแผนที่ก่อนตรงไหม ต้องมีความตรงนะครับ ว่าเป็นคนที่มีระเบียบ อะไรนะ โอเคแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบ้าน และอย่างต่อไปก็คือ เตียง นอน หนัง20โดนแน่ เดี๋ยวสัตว์พวกนี้โดนนะครับ เดี๋ยวผมจะฆ่ามัน นี่วะโอ้พาราซอนเหรอ โดนไม่กี่นัดก็ตายแล้ว ไปซะ ไปนอน ไป ไอ้พาราโซ เฮ้ย ไอ้แมงปอมา โอ้ยแมงปอนี่ตัวกวนเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งแมงปอขอครับอันนี้ก่อน ขอครับเตียงก่อน ไฟเบอร์ ได้แล้ว โอเคแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเหมือนกัน บ้านแบบไม่มีอะไรเลย บ้านแบบโล่งนะครับ จะได้ นอนตากแสงจันทร์ ต้องวางให้ตรง ต้องวางให้ตรง แมปเอ้ย นี่แหละ วางตรงนะ ตรงไหม โอ้โห เลยออกมานิดหนึ่ง ไม่ได้ครับ เราต้องเป็นคนตรงๆนะครับ เป็นคนตรงๆ นี่วาง โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายกับบ้านปัญญาอ่อน ขอ เดี๋ยวนะ ขอแคปรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน